สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง ขอทานแน่ ไปทางไหนบ่เลยฮะ เมื่อกี้ยังหัวโหลนก้นใหม่ๆเอาขี้ไก่ท่าหัวโหลนอยู่คือไปใส่แผ่นหมวกมัน พอสิลงหายายแปรคือจึงเป็นที่ขี้ขัดขานลงพี่น้องบ่ใจสิไปซื้อน้ำน้ำกินเบิดก็เลยมานำเขาพี่น้องเลย เอาเครื่องมาให้ พอทางแหย่งไปละ
ไปแล้ว
แน่ใจแล้วเลือกชง เอา
เราได้เอาเลย
ของคุณแม่พูด
โอ้
เห็นน้องซีอยู่เฮือนพี่น้องก็เลยมานี่ป้าโทมันตาเครื่องมันเป็นห่านขายเสื้อผ้า ให้พวกเพิ่นเลือกพี่น้อง ไปลงหายายแปรยายแปรไปเลี้ยงงัวไปจ้าเว้ย
คุณนี่แล้วไปเรียน
ยายแปรไปใส่
ก็ไปอยู่หาแล้ว
ตัวไหนงาม
อีหยัง บ่
เมา
บ่มักบ่
บ่
อ้าวนุ่งนอนได้พี่จะบ่มักติ
เอ้ยใส่นอนนะนี่มันต้องส่งอันนี้ใช่แหละ
ใช่ อ้ายพอเฒ่าซั่นน่ะไว้ให้พอเฒ่า
บัว
ให้พอ
อันนี้ก็บ่มักสูงตายเลย
อ้าวมันหล่นหนุ่งคักกะดอกกูละมักขนาดกูกูยังเอาไปหนุ่งเลย
เนาะ
ของคุณแม่พูดได้นะ
มันเจ้าบ่าวติเฮ้ย
นี่ใส่ใส่นอนมันต้องชุดนี่ใส่นี่นี่
เกงใน
ชุดไว้หน้า
ขอบคุณคุณแม่ละลายซื้อเครื่องใหม่อันพวกยายแปรกับอันน่ะสิได้แต่พวกยายแปรน่ะพวกซีบ่เอาจ้อยพี่น้อง บ่แม่นสไตล์เพิ่นบ่หรือจังใด อ้ายพ่อเฒ่าซีมึงบ่พวตัวเบากันเลย ให้พ่อเฒ่าเงี่ยงเดี๋ยวกูจะลงไปหาลาวอยู่เถียง
เราไปแล้ว
ไปหายายแปรยายแปรคือมันไปเลี้ยงงัวดอกเนาะ
นะ
เออ มากกับพอดีแล้ว มีแน่สิเว้าเดี๋ยวนี้
ว่ามา
ขอเงินหน่อย
โทรหาเลย
เติมน้ำมันรถ
พอรีพี่บ่ได้ซื้อเงินมาอยู่นำรถคันบ่ใจลบมาพอ
เศรษฐการไพ่พ่อ
ผู้จะตายกับโอ้ย
ไผอีกตาย
ชี้
หึ สีตาย
ว่าดีๆว่าดีๆยังจะตายนะ เออเพื่อนเรา
โอ้ยสอง
อ่ะพี่จะบ่เอาลิจะส่งนี่ ถ้าบ่เอาแล้วสิเอาไว้ให้พ่อเฒ่าเบิดได้ซั่นน่ะ
ไม่ใช่แนวของชาย
ป้าโทมันละคักกะดอก หรือเจ้าบ่ได้ใช้แนวของทรายอะนะ ขนาดนี้ตั้งเหี่ยงสำหรับสิตีลังกาหนุ่งและสามตัวพู
มันใหญ่
มีแต่ มีแต่แพทย์ที่ดีอีกเฮ้ยหนุ่งในเฮือน จะบ่ลองเอาแม่นี่สีน้ำตาลนี่ค่ะกระดอ
มาค่ะเบิ่งใหม่
เออ แล้วคนบ่จักส่งขากหนุ่งอยู่หนุ่งนอน
นั่นแหละน้อง นุ่งง่วงไหน
โอ้ย มาแล้วพอสิเออขนาดนั้นเป็นส่งผู้ชาย
โอ้ยไม่ได้เจอที่ไหนนะ
มาแล้วพอสิเสียดายซะ นั่นสีน่ะก็งามสีนี่ก็งามนี่ใส่นอนใส่ เออเพิ่นว่าสิเพิ่นสิบ่มัก
ถ้าไปนุ่งก็มานุ่ง
คนทั้งหลายเขาก็มักกันแหล้วหนุ่งนอนขนาดน่ะ หนุ่งกลางคืนนอน
ใส่สุด
โอ้ย
เอ้าใส่เลยค่ะ เล่นมึง
จะสิไปไสจะสิออกเมื่อหน้าพูดหรือสิจังไดสิมาทางป่าผู้
อืม
อืม
ใส่เลย
คือเอาโลตัวหนึ่งหั่น คุณแม่เพิ่นซาซื้อมาให้เอาโลตัวหนึ่ง
ฮะเอาเอาละ
เขาเจ้าบ่เอาก็เอาให้เพิ่นเงียง
เอาอยู่บ่
เอาเลย
อืมอีซีมันเอาโลด
นะเอาเอา
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เอ้ย อยากส่งแต่เคย
มันแต่งตัวไปใช้ไปเลี้ยงงัว
ไปลงว่าแหละ
กับอันนี้มาให้เพิ่นพี่น้องเขากะปิปุกหนึ่งแล้วก็กับปลานะปลาเค็มปลาเค็มนี่ปิ้งแล้วก็ตำป่นก็แซ่บเด้อสิ มันสิออกกลิ่นสิเหม็นๆแหน่จักหน่อยหนึ่งแต่ว่าปิ้งตำมันคล้ายปลากระเตาหั้นแหล้ว ต่างแต่มันเป็นโตอันนี้
เดี๋ยวเราไปเฮ็ดแต่มื้ออื่นได้มื้อวันอาทิตย์กับมันลงมาได้
หอยแล้วแต่แหละ แล้วแต่เธอดอก
รัวลงมาแรงมื้ออื่นบ่ตอนแรกมื้ออื่นบ่
มื้อนี้วันหยัง
มันมือมันสุก
มันมื้อนี้วันศุกร์วันมื้อ
เออสุกวันมื้อมัน
อ๋อยา
มื้ออันน่ะลืมไปเลยมื้ออันน่ะมื้อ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 วันที่เท่าใดก่อมื้อวันอาทิตย์น่ะห่อข้าวต้มบ่
อืม
มื้อวันจันทร์เป็นมื้อตั้งแจก
อืม
คันลงไปหมู่ไปทานก็มื้อวันจันทร์
มื้อวันจันทร์ห่อข้าวต้ม
มื้อวันจันทร์ยังมื้อวันจันทร์
เบิ่งรูปในช่องนั้น
เดี๋ยวไปเบิ่งใหม่ซ่องนะ ขอยถามยาขอยถามยากดแล้วมื้อวันจันทร์ มื้อวันอาทิตย์จะตั้ง
อืมมื้อวันจันทร์น่ะห่อข้าวมื้ออาทิตย์น่ะห่อข้าวต้มมื้อวันจันทร์น่ะตั้ง
เออขอยถามยา
มื้อวันอังคารน่ะตักบาตรจังซี้ล่ะว่า
ขอยถามยาอันกดแล้ว ขอยถามยากดแล้ว
บ่จัก มีแต่ข่อยบอกเขา เอาไป แต่เขามีแต่ว่าจันทร์ตั้ง
เออก็วันจันทร์ตั้ง
อืมก็มื้อวันจันทร์ตั้ง
วันจันทร์ตั้งก็คือวันจันทร์แหละเราไปหมู่
มื้อวันจันทร์นะ ห่อกระต้มข่อยบอกเขา
โอ้
บ้าบ่มื้อวันจันทร์มื้อกิน มื้อคนไปหมู่ไปทาน
ไปทางหลังไปทางหลังผมไปแพ้นะ
ไปจัก
ตายเนาะ
ไปแม่ไปหาแม่แม่เฒ่าแม่
เออเดี๋ยวก็เอาไปหาแล้วดอก
เดี๋ยวเขาไปเขาไปดิโท บ่ได้เห็นชนข่อยได้นี่
ว่า
โอ้ยไม่เผาเจ้าอยู่ใกล้นี่ งั้นแล้วอยู่ที่นี่เขาไม่ได้ยากดอก มันแพ้บุญแน่ๆวะคือมาทำหน้าทำหลังวะ
ไม่
กูไปน่ะสิไปช่วงเก้าโมงสิบโมงนี่ล่ะสิ มีอันน่ะอยู่บ่ได้สิโทรเขาทางเบอร์เด้อเห็นว่าก็บ่เคยไปเด้อ เคยไปจักเทื่อ
แชทเอาเด้อ
แชตได้บ่
ได้แชทนะ
ก็เดี๋ยวเคยไปอยู่
<laughs> ก็เคยแหละหมายความว่าเป็นการเป็นงานน่ะบ่ได้เคยไปแถวนั้นจักเทื่อแหมว่าพื้นนั่นน่ะอันเคยเพื่อนเจ้าน่ะก็เคยแล้วพี่สองเทื่อแล้วแต่ว่าแม่นบ่วะ
โทษนะโทษได้โทษนะเด้อ เดี๋ยวนะ
เทื่อหนึ่งบ่
เออ
บ้าอะไรสิเออไปขึ้นเฮือนเนาะเทื่อหนึ่งเนาะ
เห็นมันในโทรศัพท์
หือ
มันโทรออกบ่ได้
มันเป็นหยัง
รับก็ได้ ฉันแซดแต่แซดได้ ของฉันนะ
มาเบิ่งนะคะ
จะเธอไปเห็ดยังแล้วเมื่อจะไปเล่นเกมจะไปเห็ดยังมันอะมาไหม
นี่โทษตายแต่คอย
โอ้ยโทษแล้วของเขาไปเห็ดอันจะคือเธอ
โอ้ยเอาเองดูนะเอานะ
มันโทรออกก็ได้
มาเบิ่งดู
เพื่อนไปเล่นเกมเมื่อน่ะนะ แซ่บแซ่บได้แซ่บนะ โทรออกค่ะมึง
กินกาแฟกันน่าจังว่า
เมื่อกี้ไปหาเตอร์เทศทางวันมันมาอยู่
โทรทางเฟซนี่
เออทางเพชรมันโทรออกมาได้ หลับก็ยังมาได้ได้เขาละโทรมาเขาหลับยังมาได้
โอ้ยอีเวนมึงไปอัปเดตแน่ โถ่บ่อัปเดตจากโทรออกมันบอกเวอร์ชันนี้หยุดใช้งานแล้วคือสิบ่เคยได้อัปเดตจักเทื่อนะเนาะ
สองเทื่อแล้วหัวเตะนั่น
แน่ตัวสิอัปเดตก็ต้องลงชื่อเขาใช้อีก โธ่เฮ็ดหยังอะเนาะกี้นี่ ตด บ่พี่
บ่
โธ่ตดใส่อีซี่เด้อเมื่อกี้นี่ รหัสชี้รหัสอันนี้มึงจะได้รหัสหน้าจอมึงนี่
ห้าสี่แปดหก
ฮะ
ห้าสี่แปดหก
แปด
ห้าสี่แปดหก
ห้าแปดสี่หก เฮ้ยห้าแปดหกสี่
แม่นหยังวะ
พ่อปีนทอง ให้ปลาไผ่ออกมาให้ กินก่อน ไปไหม
อีเมลโทรศัพท์อยู่ใช้บัดนี่ มันเฮ็ดบ่ได้ได้คันบ่อั่นไปให้เขาตั้งอัน Play Store ให้แล้วก็อัปเดตบัดนี้ อัปเดตแล้วได้โลด
หาเตอร์เทศหาเตอร์ไปยุ่งวันนี่นั่น คันแซดแซดได้แซดนะ
สิลงหายายแปกับ ขี้คร้านย่างพี่น้องเอ้ยพู้บ่ให้ไปหน้าพู้ จะบ่ใจขึ้นมา ก็สิมื้ออะ เบิกเขาได้ร้อยหนึ่งบ่ พอค่าน้ำมันอัน เครื่องมึงนี่วะ
มา
เอาแบบไหน
ใส่หนาอยู่
พ่อเมียอยู่เทิงเฮือนพี่น้องเอ้ย
เอาแบบไหน
เอาแบบ
แม่แม่ก็พ่ออยู่ตารางอืมแม่ก็พ่ออยู่เที่ยง
ไหน
ลูกเขยกับลูกสาวอยู่เฮือนอื้อหือ
พ่อเฒ่าแม่เฒ่านอนอยู่หน้า ลูกเขยกับลูกสาวนอนอยู่ที่เฮือนซ้ำสินอนซ้ำใดก็ได้เออ
ผัว
สิตื่นยามใดก็ตื่น
เบิดสบายได้นี่
เออก็
หาอยู่ใช้บ่ได้แล้วแบบนี้ ในโลกมนุษย์ใบนี้ว่าติ มันดีอะไร ชุดน้ำยายแปรนี่แหละ
กินซองเดียวบ่พอได้นี่ เบิ้ลซองไปเลย ซอง
โธ่
กินซองเดียว
นี่คือบ่เฒ่า
มัน
ใช่ไหม
จ่อย
สิไปไสฮะ ไป บ่ <laughs> จักว่าเมียจะงามอยู่
งามเว้ย
อืม ก็งามหั้นแหละเนาะไผสิบ่งามคันบ่งามฉันว่าสิเอา
เบิดงามในบัดแล้วเขาค้ำ
บ่
อืม
โอ้ย
ไผก็บ่ซ้ำ
เออ หาใช้ได้ นางฟ้า บ้านหน้าเขาค้ำเนอะ
เสื้อก็ผูกเสียแม่ก่อนมันสิบินขึ้นหลังคา ผัวย่องขี้บ่ฮักจักก้อนเลยสิเอ้ยบาดนี่ งามเบิดวันนะหัวค่ำ
เหลืองามก็แม่น
คำสุดท้าย
<laughs>
<laughs> คำสุดท้าย กูจะรู้เอาจ้ะ ยายแปเอ้ยส่ำนี้แหละพี่น้องก็บ่ได้ลงไปหาดอก